โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังป่วยด้วยโรคไข้หวัดสายพันธุ์เอแพทย์ก็ให้ทำการรักษาค่ะต่อเนื่องเป็นเวลาสามวันให้รับยาต่อเนื่องสามวันตอนนี้พ้นจากภาวะแพร่เชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าท่านมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยล่าสุดค่ะท่านนายกกลับมาปฏิบัติหน้าที่หลังจากที่หายจากอาการป่วยมาทำงานเลยมีการนัดหมายมีการประชุมตลอดทั้งวันคือก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของตนเองคืออาการเนี่ยหายดีแล้วไม่ฟึดฟัดไม่มีอาการคัดจมูกอะไรแต่อย่างใดอาการเป็นปกติแล้วตอนนี้ก็เลยมาทำหน้าที่มาติดตามมาสั่งการสถานการณ์ต่างๆและพอมาถึงทำเนียบปุ๊บสั่งการเลยเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าตอนนี้กัมพูชาเขาบอกว่ามีจุดความร้อนหรือว่าจุดเผาไหม้ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะกัมพูชาหนาแน่นเป็นอย่างมากก็เลยบอกว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมเห็นเลยว่าจุดความร้อนแบบนี้มันจะส่งผลต่อประเทศไทยได้ทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นท่านนายกได้มีการสั่งการไปยังกระทรวงการต่างประเทศให้ประสานงานกับทางกัมพูชาโดยในวันนี้ค่ะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะมีการโทรศัพท์พูดคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของกัมพูชาเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกันด้วยนอกจากนี้มีการติดตามผลการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายหลังจากมาตรการยกเว้นวีซ่าโดยมีกิจกรรมในการส่งเสริมการขายสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยในรูปแบบ live streaming ผ่านแพลตฟอร์ม C-Trip ซึ่งท่านนายกก็มีการกล่าวถ้อยแถลงผ่านระบบวิดีทัศน์ด้วยบอกว่ายอดนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงแค่วันเดียวเนี่ยมียอดขายรวมกว่า หกร้อย ล้านบาทด้วยกันค่ะ